สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาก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  Dragon Blood ตัวนี้ เซเว่นขออนุญาตไปทาก่อนแกคือเราไปเล่นไปเล่นกับน้อง อันนี้ก็คือจะเป็นน้องเรานะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็พบกับเรากันอีกแล้วนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะจำเราได้ไหมแต่ เรา เออ เรากลับมาแล้ว ไม่รู้ว่าทุกคนจะจำเราได้ไหมนะคะ แต่ว่า ก็คือนั่นแหละนะคะทุกคนก็คือเราก็จะมาทำ night routine กันเนาะแล้วคือแบบ คือไม่ได้ลงคลิปนานมากแล้วก็คือกลับมาทุกคนน่าจะจำเราไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นหรอกแต่ก็พูดไปงั้นแหละ ก็จะ มา ลงสกินแคร์กันนะคะทุกคนไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเป็น night routine หรือว่า skincare routine ดีแต่ว่าจะอัพกิจวัตรประจำวันเอ่อกิจวัตร กลางคืน ของเราที่เราทำบ่อยๆอะไรแบบ feel ๆเนี้ยที่เราทำประจำนะคะก็คือแบบ เอามาอัปเดตละกันเพราะว่าก็เคยทำ night routine ไปแล้วเนาะเราจะมาทำสกินแคร์กันนะคะทุกคนก็สกินแคร์ของเรานะคะก็คือจะอยู่ในกระเป๋านี้ซึ่งเราออกไปแล้ว ก็สิ่งที่เราลงแบบไว้ช่วงกลางคืนนะคะก็จะมีเป็นแบบ เจลมะนาวจระเข้อันนี้คือเราใช้มาเยอะมาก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 คือสปอนเซอร์สามารถมาเข้าได้นะคะนี่คือเราใช้มาแบบว่าเป็นปีได้เลยนะคะอันนี้คือแบบนานมากคือเอาตรงนั้นทุกคนหน้าเรามันก็อาจจะดูมีสิวเนาะอาจจะมีรอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกคนดูมันแบบว่ามีความแบบเนียนอยู่แต่ว่ามันมีสิวแค่นั้นเองมันมีความแบบเราก็คือตอนนี้ตาเราก็คือแบบมันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันอักเสบหรือเปล่าตอนนี้แบบตาเราอักเสบทั้งสองด้านเลยนะคะ เราจะลงตรงนี้เป็นตัวแรก ให้ความชุ่มชื้นกับผิวกันก็คือแบบเวลาลงอะไรคือเราจะชอบลงแบบอันนี้อย่างแรกไม่รู้ว่ามันลงถูกไหมแต่ว่า ก็มันคือ night routine เราไปแล้ว ต่อไปนะคะเราจะลงเป็น Dragon Blood ตัวนี้เลยนะคะทุกคนก็คือ สิวยุบไปในแปดชั่วโมงเลยทุกคนคือ เราอ่ะคือหาแบบหลายๆอย่างมาใช้มากแล้วคือไม่มีตัวไหนที่แบบ สิวแบบว่าไม่มีตัวไหนที่เราใช้แล้วแบบสิวลดไวขนาดนี้มาก่อนคือ คือที่จริงอะสิวเรามันเยอะกว่านี้แต่ว่าพอเราใช้ไปได้แบบหนึ่งวันก็คือ ซีมีความยุบลงคือมันโคตรจะเลิศคือเราชอบมากเลยทุกคนแบบสิวมันยุบไวเวอร์ก็คือแบบเหมาะสำหรับคนเป็นสิวมากๆนะคะ no spon แต่เราใช้เองแค่วันเดียวเรารู้สึกว่ามันเห็นผล ค่อนข้างไวเลยจริงๆก็คือสิวยุบไวในแปดชั่วโมงซึ่งมันก็คือเลิศมากอันนี้เราจะแต้มตรงที่เป็นสิวเนาะ ก็คือเราก็เป็นสิวทั้งหน้าแหละ <laughs> แล้วก็ตรงข้างล่างด้วย เดี๋ยวเราก็จะพัดให้มันแห้งนะคะทุกคนให้มันซึมเข้าผิวเราแล้วก็จะลงเป็นมอยเจอไรเซอร์ของอะไรก็ไปรอดูนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้น้องก็มีความแห้งแล้วนิดนึงนะคะ และมอยเจอไรเซอร์ที่เราใช้นะคะทุกคนก็คือ นี่เลยนะคะของ Clear Note ทุกคน ซึ่งมันอาจจะกลับด้านนะคะ เพราะว่าเราแบบไม่ค่อยมั่นใจหน้าตัวเองแบบว่า กล้องกล้องหลังเท่าไหร่เพราะมันค่อนข้างที่จะ ตลก <laughs> ก็อาจจะแบบนี้ก็คือทุกคนไปหาซื้อได้นะคะในเซเว่นนะ ก็คืออุ๊ยคือแบบ คือโคตรจะจึ้งอะแกคือตัวนี้มันก็คือแบบเลิศมากทุกคน ก็คือให้ใช้กับตัว booster ตัวนี้ที่จริงมันต้องลงก่อนจะทาแต้มสิวปะแต่ว่าอันนี้หมดก็เลยไม่ใช้นะคะ คือน้องตัวเนี้ยแบบใช้คู่แบบว่าได้ทุกตัวเลยนะแบบ น้องเป็นแบบว่า booster อะไรเงี้ยน้องเป็นเซรั่ม boost ผิวนะคะก็คือแบบเอามาใช้กับตัวนี้ก็ได้คู่กันก็เลิศส่วนเอามาใช้ตัวนี้คู่กันก็คือเลิศ ตัวนี้คู่กันก็เลิศคือน้องเลิศมากว่าหมดแล้วแกจะไปซื้อมาอีกอยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่มีตังค์นะคะก็คือพรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียน คือมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะหน่อยมากเลยแก แต่ว่าเราก็จะต้องสู้ต่อนะคะลองเซรั่มทีหลังแล้วกันลองดูแล้วกันอืมมันมันจะแบบ boost แค่ไหนอาจจะลงแบบไม่เป็นขั้นตอนเท่าไหร่แต่ก็เลิศอยู่ นะคะ เราก็ลงสกินแคร์บนหน้าเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวลืมทาลิป ลิปตัวนี้นะคะเป็นลิปกลอสอะแกคือเราไม่รู้ว่าแบรนด์อะไรแต่ว่า แม่ให้นะคะคือแม่ซื้อลิปมันมาเยอะมากตัวนี้ก็จะใช้ได้เลยก็คือ ก็คือแบบทุกคนลองไปหาซื้อกันเอานะ ลองต่อไปนะคะเราจะใช้เป็นตัวนี้ให้เดาว่ามันคืออะไร เป็นยาทาแบบว่า ยารักษาโรคผิวหนังอะไร feel นี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปทาก่อนแกทุกคนตอนนี้เราทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะต่อไปเราจะลงเป็น ผิวกายกันนะคะทุกคน เฮ้ยทำไมเกลี่ยซึมไวจังอะทำไมเมื่อเช้าเกลี่ยเราไม่ซึมไวขนาดนี้น่าจะเป็นเพราะว่าเอากันแดดมาใส่ด้วย เอ่อครีมผิวกายที่เราใช้นะคะเราใช้เป็นของจาวาน่านะคะทุกคนตัวนี้เลยก็คือซื้อตามพี่สาวใน TikTok นะจ๊ะพี่สาวในต่อต่อก็คือ คือเห็นรีวิวกันแบบโหดมากก็คือซื้อมาลองใช้ว่าแบบเออมันจะขาวจริงไหมหน้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ นั่นแหละก็คือใช้ได้วันที่สองแล้วนะคะวันนี้ ก็คือก็เลิศนะสำหรับเราเราคิดว่าเราใช้ไปวันเดียวเรารู้สึกว่าผิวมันเริ่มมีความแบบว่า ยังไงอะอันนี้โนหน้ามานะสำหรับความรู้สึกส่วนตัวก็คือรู้สึกว่ามัน ผิวแบบเริ่มแบบสว่างขึ้นมานิดเดียวแต่ว่ามันก็ยังมีความแบบนี้อยู่เข้าใจไหมมันมีความแบบนี้อยู่แต่ว่ามันแบบ มันก็เลิศแหละอืมก็ใช้ไปเรื่อยๆนะคะก็เราใช้เป็นกานิเย่กันแดดนะคือเราชอบทาก่อนนอนคือทากันแดดก่อนนอนมันก็เลิศนะแกมันไม่ได้มันไม่มันไม่ได้ คือมันไม่จำเป็นว่าเราต้องทาแค่ตอนเช้าอะคือมันแบบทาได้แบบตลอดจริงๆคือมันเลิศ ตอนนี้เราทำสกินแคร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมา หวีผม คือเราแบบหาช่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ยมาทำคลิปนานมากคือช่วงปิดเทอมคือแทนที่เราจะมีเวลาแต่เรากลับต้องช่วยแม่เลี้ยงน้องทุกวันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปอะแล้วเราไม่ไม่ได้ใช้เวลาส่วนตัวเลย นะคะทุกคนแล้วน้องเราก็ยังเด็กอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยต้องช่วยแม่เลี้ยงน้องนะคะแบบล้างจานทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาจัดกระเป๋าไปโรงเรียนกันนะคะทุกคนก็คือจัดตารางเรียนสิเออ ตอนนี้เรากำลังไปห้องแม่นะคะทุกคนก็คือของแบบเยอะเต็มไม้เต็มมือมากก็อาจจะ ขออภัยในความมืดนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้อง แม่แล้วนะคะ นี่นะคะเราก็อยู่ในห้องแม่ของเราแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นน้องเรานะคะทุกคนจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ <laughs> ก็คืออุ้ย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะทุกคนก็ไว้กันเจอคลิปหน้าเอ้ยไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนก็เราก็มาถ่ายได้แค่นี้จริงๆทุกคนเพราะว่าไม่มีอะไรจะถ่ายนะคะตอนกลางคืนก็คือไม่มีอะไรทำนะคะก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย